คุณเชื่อไหมว่ามีรถไถที่ทนทานใช้งานได้หลากหลายขับขี่สบายทำงานได้ตลอดวันเปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องหยุดรถค่าบำรุงรักษาต่ำบำรุงรักษาง่ายและมีพลังแรงสูง และรถไถที่ว่านี้คือรถไถจอห์นเดียร์ซีรีส์ ห้า อี โฉมใหม่ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยโฉบเฉี่ยวกว่าด้วยแรงม้าที่มีให้เลือกตามความต้องการของท่านถึงสามขนาดทั้งห้าสิบห้าแรงม้าหกสิบห้าแรงม้าและเจ็ดสิบห้าแรงม้าเรามาลองฟังคุณสมบัติเด่นของรถไถซีรีส์ ห้า อี กันดูแล้วคุณจะรู้ว่ารถไถจอห์นเดียร์แตกต่างจากรถไถที่คุณเคยใช้อย่างไรโอ้โหว้าวคุณต้องไม่เชื่อแน่ๆ แตกต่างด้วยเครื่องยนต์ทรงพลังที่มีแรงบิดสำรองสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนั่นมันช่วยทำให้คุณทำงานหนักได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุด สำหรับรุ่น หกสิบห้า แรงม้าและ เจ็ดสิบห้า แรงม้าเขามาพร้อมกับเทอร์โบชาร์เจอร์ที่จะช่วยให้การเผาไหม้เครื่องยนต์ดีขึ้นและทำให้มีพลังแรงขึ้นไปอีกและยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงหรือพูดง่ายๆคือรถไถจอห์นเดียร์ซีรีส์ ห้า อี โฉมใหม่ให้พลังแรงกว่าและยังช่วยคุณประหยัดน้ำมันในการทำงานได้มากกว่า รถไถจอห์นเดียร์ซีรีส์ ห้า อี โฉมใหม่ยังแตกต่างกับรถไถอื่นๆด้วยเพลา พี ที โอ ที่มีความเร็วสองระดับที่ทำงานอย่างอิสระช่วยลดการเปลี่ยนเกียร์บ่อยครั้งในขณะที่ทำการลากไถ มีทั้งแบบมาตรฐานสำหรับงานหนักๆและแบบประหยัดสำหรับงานทั่วไปทำให้ลดอัตราการใช้น้ำมันจึงช่วยคุณประหยัดน้ำมันได้มากกว่าที่เคยโว้วนี่มันเยี่ยมไปเลยยังยังไม่หมดรถไถจอห์นเดียร์ซีรีส์ ห้า อี โฉมใหม่นี้มีก้านกระเดื่องและระบบควบคุมตำแหน่งความลึกอัตโนมัติมีระดับความไวในการตรวจจับแรงลากที่ดีขึ้นตอบสนองรวดเร็วให้ความลึกสม่ำเสมอมาดูที่ระบบเกียร์กันบ้างรถไถรุ่นนี้แตกต่างจากเดิมด้วยระบบเกียร์ที่มีเทคโนโลยีใหม่เป็นแบบ Top Shaft Synchro Shuttle เหมาะสำหรับการทำงานหนักสมบุกสมบันด้วยความเร็วสูงปราศจากเสียงรบกวนและที่สำคัญคือเปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายโดยไม่ต้องจอดรถจึงทำงานได้อย่างราบรื่นและต่อเนื่องไม่สะดุดทุกสภาพการทำงานช่วยประหยัดเวลาทำให้เพิ่มผลผลิตได้มากขึ้นด้วย ครบครันแบบสุดๆไปเลยกับรถไถจอห์นเดียร์ซีรีส์ ห้า อี โฉมใหม่ และอีกเรื่องหนึ่งที่ทางจอห์นเดียร์ให้ความสำคัญมาก นั่นก็คือการคำนึงถึงการขับขี่ที่สบาย เพื่อให้เกษตรกรทุกท่าน สามารถทำงานได้ยาวนานขึ้น สะดวกสบายมากขึ้น และผลผลิตที่มากขึ้น รถไถจอห์นเดียร์ซีรีส์ ห้า อี โฉมใหม่นี้ จึงมีการออกแบบที่นั่งคนขับตามสรีระศาสตร์เพื่อความสบายในการนั่ง พร้อมตำแหน่งคันโยกเกียร์ที่ติดไว้ด้านข้างคนขับ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน รวมทั้งเบรกในรุ่นใหม่นี้ออกแบบมาเป็นแบบแขวน ลดการใช้แรงในการเหยียบแป้นเบรกระหว่างทำงาน และยังเพิ่มพื้นที่ในการขับขี่อีกด้วย โอ้โห ไม่มีอะไรจะเยี่ยมไปกว่านี้อีกแล้ว รถไถจอห์นเดียร์ซีรีส์ ห้า อี โฉมใหม่นี้ ออกแบบฝากระโปรงหน้าแบบชิ้นเดียว เพื่อความสะดวกสบายในการเข้าถึงเครื่องยนต์สำหรับการบำรุงรักษา พร้อมเครื่องยนต์ที่ใช้ระบบการฉีดน้ำมัน เพื่อช่วยระบายความร้อนให้ลูกสูบ และระบบเบรกที่เป็นแบบจานเบรกแช่ในน้ำมันที่จะช่วยระบายความร้อนได้อย่างดี นอกจากนี้ยังแตกต่างด้วยการติดตั้งปลอกสูบแบบเปียกในเครื่องยนต์ทั้งหมดเพื่อให้น้ำหล่อเย็น สัมผัสกับกระบอกสูบโดยตรงทำให้ถ่ายเทความร้อนได้ดี ช่วยรักษาอุณหภูมิเครื่องยนต์ไว้ในระดับที่จำเป็น ช่วยส่งผลให้เครื่องยนต์ทนทานยืดอายุการใช้งาน เป็นไงบ้างครับกับรถไถจอห์นเดียร์ซีรีส์ ห้า อี โฉมใหม่นี้ คุ้มค่าต่อการลงทุนสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ พลังเครื่องยนต์ที่แรงกว่า พร้อมแรงบิดสำรองสูง ขับขี่ง่าย ด้วยระบบเกียร์ที่คุณไม่ต้องหยุดรถขณะทำงาน และที่สำคัญที่สุดคือการคำนึงถึงการบำรุงรักษาในระยะยาวของทางจอห์นเดียร์ที่ช่วยให้คุณมีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่า ทนทานกว่า รู้อย่างนี้แล้วต้องรีบไปทดลองรถไถจอห์นเดียร์ซีรีส์ ห้า อี โฉมใหม่ หรือติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ผู้จัดจำหน่ายใกล้บ้านท่านกันเลยนะครับ เฮ้
จอห์นเดียจอห์นเดียจอห์นเดียพลิกดินอุดมสู่ชีวิตสมบูรณ์